มากึ๊ดเล่นๆนะ ถ้ามันมาผดจดอยู่ก๋างต้งในประเทศไทย บ่อยากจะกึ๊ดเลย ผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกต้องมี แป้งฝุ่นต้องมา ธูปเทียนแพพร้อม ได้ร่างทรงมาประทับทรงเหียน้อย ความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์จะบังเกิดขึ้นทันที เมื่อปี พ.ศ. 2517 มีจาวนาในหมู่บ้านสีหยาง จื้อไอ้หยางจื้อฟ้า กำลังขุดดิน จะแป๋งสระน้ำเพื่อไว้ใจ๊ในก๋านเกษตร แถบๆ ตี๋นดอยหลี่ซาน ในขณะตี้ลงขบกขุดดินอยู่หั้น ปก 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 ขบกไปจกใส่ซากทหารดินเผา ปาดซ้อ มาฮู้มาลูนว่ามันมีอายุเมินถึง 2,000 ปี๋เลยนะ ปัจจุบันมาเดี๋ยวนี้ รัฐบาลจีนได้ขุดปะซากกองทัพทหารดินเผา รวมไปถึงรถม้า และก็ม้า รวมๆ แล้วประมาณ 7,400 ชิ้น แล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นมรดกโลกในปี๋ พ.ศ. 2530 มากึ๊ดเล่นๆ นะ ถ้ามันมาผดจดอยู่ก๋างต้งในประเทศไทย บ่อยากจะกึ๊ดเลย ผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกต้องมี แป้งฝุ่นต้องมา ธูปเทียนแพพร้อม ได้ร่างทรงมาประทับทรงเหียน้อย ความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์จะบังเกิดขึ้นทันที เมื่อปี๋ตี้แล้ว 2562 ประเทศไทยก็ได้มีโอกาสได้ชมกองทัพทหารดินเผาของจริงของแต๊ เปิ้นได้นำมาแสดงโชว์ไว้ตี้พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ เมินถึง 3 เดือน และแน่นอนครับ มันต้องมีคนชอบ มันต้องมีคนหลงใหล และมันต้องมีคนอยากได้ไปครอบครอง แต่ก็ยังว่าเนาะ มันเป็นมรดกโลก ครอบครองยากหน้อย ถ้าจะทำได้ดีที่สุดนี่ก็คงจะแค่หุ่นปั้นจำลองขึ้นมา หรือมีแหมวิธีนึ่งก็คือ ปริ้นรูปไปติดข้างฝา แต่อ้ายสลามีวิธีตี้มันดูดีและมีคุณค่ามากกว่าก๋านปริ้นรูปถ่ายไปแปะข้างฝาธรรมดาธรรมดา เฮาไปดูว่าวิธีของอ้ายสลานั้นเป๋นจาใด ไปดูกั๋นครับ